สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีเมนูหมูสามชั้นมาฝากนะครับนั่นคือหมูสามชั้นทอดตะไคร้นะครับ ง่ายๆกรอบๆหอมๆส่วนผสมไม่ยุ่งยากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดีกว่ามีเคล็ดลับทำให้การทอด3ชั้นน้ำมันไม่แตกกระจายด้วยนะครับง่ายๆเลยเดี๋ยวมาดูกันครับ เช่นเคยนะครับเริ่มจากส่วนผสมก่อนหมูสามชั้นนะครับประมาณ 500-600 กรัมโดยประมาณนะครับ เคล็ดลับที่โจ๊กบอกก็คือนี่นะครับโจ๊กจะ จิ้มหนังให้เป็นรูพุนๆแบบนี้นะครับไม่ทราบว่าจะเห็นกันชัดไหมเนาะกล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่โจ๊กใช้ตัวนี้นะครับ มีดแกะสลัก ซื้อมาจากร้าน20 บาทก็จิ้ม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 ลงไปบนหนังครับกรณีที่คนที่อยากเก็บหนังไว้ทานนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบทานหนังกลัวจะเหนียวกลัวจะแข็งนะครับ เลาะหนังออกเลยนะครับคือเลาะเอาหนังทิ้งไปเลยเนี่ย อันนี้ไม่แตกแน่นอนนะครับสามารถทอดได้น้ำมันแรงๆได้ไฟแรงๆได้เลยนะครับ โอเคโจ๊กทำไว้แล้วชิ้นหนาประมาณนี้นะครับเพราะเราจะทอดให้พอสุกแล้วก็มาหั่นเวลาทานนะครับ เครื่องหมักมาดูเครื่องหมักกันดีกว่าเดี๋ยวแบ่งแยกอย่างนี้เลย อันนี้เครื่องก่อนนะครับก็จะมีตะไคร้นะครับซอยเอาไว้สำหรับโขลกนะครับพริกไทยเม็ดกระเทียมอันนี้เราจะไปโขลกเพื่อจะหมักนะครับปรุงรสก็จะมีน้ำมันหอยนะครับน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะครับ ใครที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาสามารถเปลี่ยนน้ำปลาเป็น ซอสถั่วเหลืองนะครับซอสปรุงรสฝาเขียวหรือว่าซีอิ๊วขาวนะครับก็จะให้รสชาติ กลิ่นหอมไปอีกแบบนึงแหละประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบนะครับเอาไว้สำหรับคลุกตอนที่เราหมักนะครับเดี๋ยวเราจะเหยาะน้ำเล็กน้อย เพื่อหมักนะครับ อันนี้คือตะไคร้เดี๋ยวเราจะใส่ครกหิน โขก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 ให้แตกออกเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็คลุกแป้งเล็กน้อยเอาไปทอดก่อนนะครับให้กรอบๆเอาไว้โรย เป็นเครื่องเคียงทานแกล้มนะครับแล้วก็น้ำมันที่เราทอดเนี่ยจะได้กลิ่นหอมจากตะไคร้ด้วยโอเค นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะครับ โอเคใบมะกรูดลืมบอกอันนี้ก็คือทอดโรยตอนสุดท้ายนะครับโจ๊กชอบทาน ส่วนตัวเลยคือมันกรอบแล้วก็หอมดีด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มโขลกเครื่องผัดกันก่อนแล้วก็หมักหมูทิ้งไว้แล้วหลังจากนั้นเราจะมา โขลกอันนี้เพื่อที่จะเอาไปทอดก่อนนะครับตะไคร้ที่เป็นท่อนๆแบบนี้นะครับ เริ่มจากพริกไทยเม็ดนะครับใครที่ไม่มีพริกไทยเม็ดไม่มี เครื่องโขลกนะครับสามารถเอาตะไคร้นะครับทุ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 บให้แหลกใส่ถุงนะครับแล้วก็ทุบทุบทุบให้แหลกกระเทียมก็เหมือนกันเราก็ใช้พริกไทยป่นก็ได้นะครับสะดวกไปอีกแบบแต่พอดีที่บ้านมีโคกหินก็เลยโขลกให้ละเอียดไปเลย นี่นะครับวางเขียงลงไปก่อนไอ้วางกระสากลงไปก่อนไม่ขอโทษช่วงนี้พูดผิดพูดถูก เราได้แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตะไคร้นะครับตะไคร้นี่โขลกแล้วค่อนข้างจะ ละเอียดยากนิดนึง ถ้าเทียบกับกระเทียมนะครับแล้วก็ถ้าเราใส่กระเทียมไปก่อนมันจะแฉะฉะนั้นเราจะต้องโขลกตะไคร้ให้ละเอียดตามที่เราต้องการก่อนนะครับบางคนอาจจะชอบหยาบๆก็ไม่ว่ากัน นี่นะครับโขลกมาสักพักจะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ กระเทียมถ้าใครใช้กระเทียมไทยก็จะใช้จำนวนกลีบที่เยอะกว่านี้นะครับแต่พอดีโจ๊กใช้เป็นกระเทียมจีนมันจะกลีบใหญ่ก็ใช้ประมาณนี้แหละครับ3กลีบโดยประมาณ จะได้ประมาณนี้นะครับแบบนี้เราจะพักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะ เอาเนื้อหมูมาหมัก แล้วก็ตักไปใส่ทีเดียวเลยนะครับจะได้ไม่ต้องตักหลายรอบให้วุ่นวาย โอเคเดี๋ยวโจ๊กขออนุญาต ตอนนี้โถสำหรับผสมหมักโจ๊กพร้อมแล้วนะครับก็จะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนนะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยนั่นเองไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับน้ำมันหอย อัตราส่วนเช่นเคยนะครับโจ๊กจะเขียนไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับ YouTube ถ้าเป็น Facebook ก็อยู่ในแคปชั่นเลยลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวระหว่างที่เรารอคนให้ละลายนะครับก็จะเอา เครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับเอาลงมาใส่ผสมไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ เหยาะน้ำเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันมีปริมาณที่ สามารถแช่หมูเราได้นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำปลา ให้เป็นน้ำเยอะๆไปเลยมันจะเค็มเกินนะครับ นี่นะครับ ตามด้วยแป้งนะครับแป้งทอดกรอบประมาณสักช้อนหนึ่งก็พอครับ ใส่ให้เวลาหมักแล้วไปเคลือบอยู่ที่ผิวเนื้อหมูก็พอนะครับ มันจะเป็นครีมๆแบบนี้นะครับ สำหรับตัวซอสหมักนะครับ ใครชอบสีสันก็สามารถเหยาะซีอิ๊วดำสักเล็ก ลงไปได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นพริกแกงเล็กๆหรือถ้าแบบชอบสีจัดจ้านเลยก็สีผสมอาหาร นี่นะครับหมูสามชั้นที่เราหั่นแล้วก็จิ้มหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยโจ๊กขออนุญาตใช้มือเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้หมักให้ทั่วถึง ส่วนตัวทำอาหารทานเองไม่ค่อยถนัดใส่ถุงมือนะครับ รู้ว่าอาจจะดูไม่ดี <laughs> แต่ถ้าทำทานเองที่บ้านก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ มันจะ ข้นๆนัวๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามีเวลานะครับนวดสัก 2-3 นาทีก็ได้ยิ่งนวดนานมันก็ยิ่งจะเข้าเนื้อไปเรื่อยๆนะครับแล้วเนื้อหมูก็จะนุ่มลงเรื่อยๆคือนวดคือบีบเลยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาก็คลุกๆหมักไว้ก็ได้นะครับ สำหรับตรงนี้ไม่ต้องหมักนานประมาณสัก15 นาทีก็ทอดได้เลยเพราะว่าเราใส่น้ำปลาไปค่อนข้างเยอะนิดนึง ถ้าใครรีบๆเลยก็ใส่น้ำปลาเยอะนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าตั้งใจจะหมักข้ามคืนหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ลดปริมาณน้ำปลาลงมาหน่อย เราจะได้แบบนี้นะครับโจ๊กก็จะหมักทิ้งไว้ก่อนสัก15นาที ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเอาตะไคร้ มาโขลกให้มันเป็นเส้นเพื่อที่เราจะทอดให้กรอบๆนะครับ โจ๊กขออนุญาตยกไปหมักก่อนนะครับ โอเคครับเราใช้โครกเดิมเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ของที่โขลกไปมันก็ไม่ได้เปิดอะไรนะครับเป็นเครื่องหมักอยู่แล้วนะครับก็เอาตะไคร้ลงไปโขลกได้เลยคือจะทยอยโขลกก็ได้เพราะว่า มันจะทำให้ไม่ล้นออกมาแล้วก็ไม่กระเด็นมากนัก หรือจะเอามาทั้งต้นยาวๆนะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆโขลกโขลกโขลกแล้วก็ไปตัดทีหลังก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยครับ คือไม่ต้องโขลกจนแหลกนะครับโขลกให้มันแตกมาเป็นเส้นๆเฉยๆ เดี๋ยวมันบางทีมันอธิบายไม่รู้จะอธิบายยังไงเดี๋ยวโจ๊กทำให้ดู คือเหมือนทุบให้มันแตกออกมาจากต้นมันนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราไปทานอย่างเช่นพวก ปลาแรดทอดตะไคร้หมูทอดตะไคร้ปลาทับทิมปลานิลทอดตะไคร้อะไรพวกนี้คือเขาไม่ได้ เอาตะไคร้มาหั่นเป็นเส้นๆมาซอยนะครับเขาก็จะโขลกอย่างนี้ครับเนี่ยขออนุญาตดูนะครับเนี่ยฮะ พอโขลกมาเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆใช่ไหมครับถ้ามันแตกเนี่ยเราก็ฉีกออกหน่อยนึง ถ้าอยากให้เส้นสวยๆนะครับ ประมาณนี้ พอเราโขลกมาจนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้มาประมาณนี้โจ๊กจะใส่ แป้งทอดกรอบเล็กน้อยนะครับ เอาไปคลุกๆๆๆเพื่อที่เราจะเอาไป ทอดในน้ำมันนะครับ ถ้าใครชอบแบบมีรสชาติสามารถใส่น้ำตาลกับ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยลงไปได้นะครับจะค่อนข้างออกรสชาติอร่อยอย่างนี้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ออกก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะสุกไม่พร้อมกัน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่กระทะเลยครับ ตอนนี้เราตั้งน้ำมันไว้รอเรียบร้อยนะครับน้ำมันเริ่มร้อน ก็เดี๋ยวโจ๊กขาวเปิดที่ดูดควันสักนิดนึงครับควันมันจะเยอะมากๆนะครับ เราก็จะเอาตะไคร้นะครับที่เราโขลกและคลุกแป้งไว้นะครับลงไปทอดนะครับ นี่เลย คนตลอดเลยนะครับเพราะว่า มันจะไหม้ค่อนข้างเร็วมากเราโขลกไว้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็พักไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับหมูสามชั้นที่เราหมักเอาไว้นะครับก็ได้เวลา ลงไปทอดแล้ว ถ้าใช้กระทะเคลือบที่เป็นกระทะลักษณะแบบโจ๊กนะครับพยายาม กลับมันบ่อยนิดนึงหรือว่ามาขยับมันหน่อยเพราะว่า เวลาที่เนื้อหมูมันไปติดอยู่กับก้นกระทะเนี่ยมันจะทำให้เป็นรอยไหม้นะครับ เนื่องจากน้ำมันเรา ท่วมแค่ประมาณนี้แล้วมันไม่ได้ลอยขึ้นมาเหมือนกระทะลึกๆช่วงนี้น้ำมันปาล์มราคาแพงมาก <laughs> คือน้ำมันทำอาหารช่วงนี้ราคาแพงมากนะครับหลายๆคนน่าจะประสบปัญหาเหมือนกัน โอ้โหจงไปเจอขวดหนึ่ง40-50 บาท จากเมื่อก่อนเราเคยซื้อตามห้าง20 กว่าบาทอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้50 บาทยังมีเลยร้านของชำในซอยโอ้โห ค่าครองชีพสูงขึ้นจริงๆ คือเราจะทอดไฟกลางนะครับ จนกว่าหมูสุกพอหมูสุกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเร่งไฟแรงอีกทีนึงเพื่อให้สีข้างนอกมันสวยขึ้นแล้วก็เสด็จน้ำมันด้วยเล็กเล็กน้อยนะครับ แอบกินตะไคร้ที่ทอดไว้หอม เดี๋ยวเรามาดูตอนที่โจ๊กทอดเสร็จแล้วดีกว่านะครับว่าหน้าตาจะออกมาประมาณไหน พอหมูสุกแล้วนะครับโจ๊กก็เร่งไฟแรงมาระดับหนึ่งก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับเราก็จะใส่ใบมะกรูด ลงไปเลยให้มีกลิ่นหอมเพิ่มไปอีกแล้วก็โจ๊กชอบทานใบมะกรูดทอดนะครับมันกรอบดี ส่วนถ้าใครไม่ชอบอาจจะเป็นใบเตยก็ได้นะครับใบเตยก็หอมไปอีกแบบหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะ ตักมาพักไว้ ซึ่งใช้ตะแคงก็ได้นะครับที่คีบก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ ก็ตักมาใส่กระชอนแบบนี้เลย อึ๊บ พอดีที่บ้านใช้กระชอนเป็นหลัก กระชอนนี้เป็นไอเทมสารพัดประโยชน์มากนะครับ กรองน้ำก็ได้กรองสิ่งเศษอาหารก็ได้ปิดไฟนะครับ ได้ออกมาแล้ว หมูทอดตะไคร้หอมๆใส่ใบมะกรูดไปนิดนึงนะครับอันนี้ชอบส่วนตัว หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวโจ๊กไปหั่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาชิมพร้อมๆกันนะครับ นี่เลยครับ หั่นออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ หมูข้างในจะยังนุ่มๆนะครับฉ่ำๆแอบชิมก่อน อร่อย <laughs> เรียบร้อยครับผม หมูสามชั้นทอดตะไคร้นะครับ หั่นออกมาจากจานแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ ชิมครับ แน่นอนเลย ใช้ช่ำๆนะครับ นี่ต้องครับตะไคร้ กรอบเหมือนเวลาเราไปทานร้านอาหารเลย แบบมะกรูดนะครับ หมูเนี่ยจะไม่ค่อยเค็มมากเพราะว่า เราหมักแค่15 นาทีนะครับ ถ้าอยากให้เข้าเนื้อแบบเค็มจ๋าๆแล้วก็ถ้าไม่ใส่เพิ่มก็ หมักให้นานกว่านี้นึง วิธีนี้นะครับ หนังหมูจะยังมีความเหนียวอยู่ แต่ไม่มากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทอดให้มันแข็งนะครับมันสุกแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบทานหนังหมูก็อย่างที่โจบอกนะครับ ปาดออกไปเลย หรือถ้าชอบทานหนังหมูแล้วกรอบเนี่ย หมักเสร็จปุ๊บเอาไปผึ่งแดดสักครู่หนึ่งก่อน แดดแรงๆเลยนะครับ แล้วเวลามาทอดหนังจะฟูๆหน่อย อร่อยครับผมเช่นเคยครับ อย่างที่บอกส่วนผสมต่างๆนะครับทุกจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับ เลื่อนไปดูได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำเมนูอะไร อยากให้ถ่ายวิดีโออะไรแนะนำมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหน <laughs> เลี้ยงลูกแล้วมันตื้อๆเหมือนกันสมอง เดี๋ยวจะออกไปถ่ายคลิปไปอะไรอย่างนี้บ้างเผื่อใครอยากดูลักษณะแบบไหนก็แนะนำคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้ดูลองทำให้ดูนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก บ๊ายบาย สวัสดีครับ